นำไหมครับ เราสปอนเซอร์เนี่ยเราสร้างรายได้นะคะ สร้างรายได้ ในการสปอนเซอร์เนี่ยในการสปอนเซอร์คนใหม่วิธีแรกเลยคุณลองดูนะคะสปอนเซอร์แค่ 1,750 แต่คุณอยากจะมีว่าทำอย่างไรให้คนใหม่เข้ามาในองค์กรคุณวันละ4คน วันละ4คนแสดงว่า2คู่ถูกไหมคะ คู่170 2คน2คู่ก็103 100ไอ้100 350ถูกไม่ถูกคะ เพราะว่าเราไม่คิดไอ้ที่คู่แรกเอาคู่ที่ว่าตั้งแต่4คู่ที่4เป็นต้นไปคือ175ไม่ต้องไปเที่ยวบอกโอ้ยค่าภาษี7จุดนั้นไม่ต้องคิดลึกค่ะ เอาไว้ที่แบบกลมๆไปก่อนค่ะไม่ต้องโอ้ยมันต้องเหลือเท่านี้นะเพราะต้องเสียภาษีไอ้นั้นเขาเรียกว่าเราคำนวณตามแผนการตลาดส่วนว่าคุณจะต้องไปทำตามบทอีกเรื่องหนึ่งถ้าพูดเรื่องภาษีกันไม่ต้องไปคิดอะไรแล้วเอากลมๆก่อนนะคะว่าถ้ามีคนเข้ามาที่คุณวันละ4คนวันละ4คนก็คือ2คู่2คู่เป็นเงินก็คือ350บาท ไม่ต้องคิดนะว่ามันออกมาเป็นเหรียญแล้วเนี่ยตรงนี้นะคะไม่ต้องคิดว่าเอ๊ะถ้าถอนเป็นเงินน่ะไอ้นั้นค่อยไปอธิบายกันใหม่เอาเป็นเหรียญกันก่อนและไม่ต้องถอนก่อนนะคะ350คุณลองดูว่า4คนได้350ทุกวันเลยทุกวันเลย350 350แสดงว่าเดือนหนึ่งเขาจะมีรายได้เท่าไหร่คะ 10,500 บาทค่ะ คนจบปริญญาตรียังไม่ได้เลยสมัยนี้รัฐบาลบอกว่าเดือน 15,000 15,000 บางคน 9,000 ก็มีค่ะแสดงว่าคนที่จบปริญญาตรีเนี่ย ต้องใช้เวลาอย่างน้อย17ปีถึงจะสร้างรายได้เท่ากับเราหาคน4คนถูกไม่ถูกคะ นะ แต่ทำไมถึงเรายังไม่มีรายได้ทุกวันล่ะคะเพราะอะไรคะเพราะคุณลืมค่ะลืมว่าการสปอนเซอร์คนน่ะ การสปอนเซอร์คนน่ะ10คนน่ะได้2คนจะเจอคนที่จะบอกต่อเหมือนคุณน่ะ มันแค่2คนเพราะคุณจะต้องเป็นไงคะพยายามทำสถิติทีนี้ทำสถิติยังไงคะคุณลองมาดูว่าคุณจะได้จริงทุกวันคุณก็ต้องเป็นไงคะก็ต้องสปอนเซอร์คนค่ะซ้ายนะคะคุณลองดูว่า10คนได้2คน10คนได้2คนแสดงว่านะคะ คุณจะต้องหาคนเนี่ย10 คน 2 คน 10 คน 2 คน ถ้าเราจะได้จริงแสดงคุณต้องสปอนเซอร์คนถึง30 คนซ้าย30 คนขวาค่ะ เพราะ10 คน 2 คนเนี้ย10 คน 2 คนจะมี2 คนหาคนให้เราไงนะคะ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะมีรายได้350 บาททุกวันเนี่ยตามกฎที่ผลงานวิจัยจากที่คุณสปอนเซอร์คนน่ะ คุณจะต้องมีองค์กรซ้าย30ขวา30นะคะแล้วคุณก็จะได้ตรงนี้ไม่มีทางบางคนก็ไม่ทำแต่ใน30คนน่ะ จะมีคนทำเนี่ย จะมีคนทำกฎเฉลี่ยนะคะเพราะคนไหนที่อยากจะมีรายได้เดือนละ 1,500 บาทแล้วมีรายได้เข้ามาทุกวันวันละ350 350ไปพวกที่ยังตอบไม่บางวันไม่ดีไม่ได้คุณต้องดูว่าคนที่ทำงานกับคุณเนี่ยถ้าเขาทำ 100% โอ้ย30คู่นี่มันกี่ตังค์อ่ะ30คู่คูณ100แต่ว่าไอการตรงนี้เขาบอกแล้วว่าไอ 100% นั้นยากนะครับ ช่วยคูณให้พี่หน่อยนะคะ30คู่คูณ175เราจะได้วันละนะคะวันละ 5,250 นี่คือ 100% แต่เราคิดโดยเฉลี่ยตามผลที่เขาวิจัยมาว่า10คนมันจะทำงานแค่2คนเพราะฉะนั้นคุณต้องมีองค์กร อย่างน้อย30คนซ้าย30คนขวาคุณถึงจะมีรายได้ต่อวันเฉลี่ยแล้ว350แล้วก็มีรายได้เฉลี่ยต่ำสุดคือ 10,500 บาท เอ้ย15,000ใช่ 10,500 บาท โอเคไหม เพราะฉะนั้นเวลาคุณพูดแผนเนี่ยหรือคุณจะวางแผนให้ downline ทำงานคุณต้องวิเคราะห์อย่างนี้ให้เขาฟังค่ะว่าถ้าเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นไปได้สูงเลยเพราะฉะนั้นหน้าที่คุณคือทำให้เขาดูค่ะทำไปทำไปกี่ชั้นละคะ ทำไปทำไปกี่ชั้น ทำไปก็ประมาณ4ชั้น4ชั้นนะคุณก็จะเจอค่ะ จะมีแล้ว30กว่า30กว่า30กว่าคนประมาณ40คนน่ะ คุณได้แล้วแล้วคุณลองดูที่มันจริงไหมผลงานวิจัยนี้ นะคะและพี่บอกได้เลยว่ามันไม่ถึงกับ10คน2แต่ถ้าเรามีระบบดีๆนะคนจากคนที่บริโภคใช้สินค้าดีเขาก็อยากบอกต่อจากคนขายของได้ขายของไปเจอคนที่อยากทำธุรกิจมันก็จะเพิ่มค่ะ แต่แสดงว่าคุณจะมีรายได้ขั้นต่ำเหมือนกรรมกรที่ไม่ต้องไปตากแดดคุณจะต้องพยายามขยายธุรกิจที่คนทำงานกับคุณอาจจะใช้สินค้าบ้างอาจจะขายของบ้างแล้วก็ทำธุรกิจบ้างเนี่ย10 30คนซ้าย30คนขวา ตรงนี้ให้ได้ค่ะ นะคะ ตรงนี้นะคะนี่คือสิ่งที่เป็นการสร้างรายได้รายวันจากการสปอนเซอร์ลูกค้าแบบมีเป้าหมาย ถ้าคุณไม่มีนี่คือเป้าหมายขั้นต่ำนะคะ ต่อไปทำอย่างไรให้ คนเก่ามันซื้อซ้ำทุกวัน การที่คนเก่าซื้อซ้ำทุกวันถ้าเราทำงาน สร้างคนใหม่เข้ามาได้วันละ4 คน 4 คนทุกวันเนี่ยมันก็จะทำให้การซื้อซ้ำที่ได้เจมเป็นอย่างไรนะคะการซื้อซ้ำ 300% 300% พรุ่งนี้ค่อยมาฟังการทำอย่างไรให้ได้คำว่าซื้อซ้ำเพราะว่าเวลาเขาถอน150เหรียญไปมันจะต้อง50เหรียญซื้อซ้ำเพื่อที่จะลงหุ้นเพราะว่าเงินก้อนแรกที่เราลงถอนไม่ได้นะคะคุณถอนเมื่อไหร่คุณก็หมดสภาพของการเป็นหุ้นส่วนกับบริษัทเขาคำนวณรายได้คุณไม่มีสิทธิ์ถอนค่ะเพราะฉะนั้นคุณ ได้มา 5,250 บาทคุณต้องเอาหักออก50เหรียญก็คือ 1,750 ต้องคงที่ไว้คุณก็จะได้รับเงินมา 3,500 บาทถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่มันจะได้คำว่า เกมทุกวันเพราะการสะสมโอ้ยเดี๋ยวพี่จะเล่าเรื่องที่คุณทำให้ดาวรายมีการได้คำว่าต่อรอบต่อวันต่อรอบต่อวันต่อรอบอย่างน้อยเป้าหมายนะเห็นไหมคะคุณสะสมคนเนี่ยวันละ4คนวันละ4คนวันละ4คนวันละไปเรื่อยๆต่อไป4คนมันก็ต้องมี4คนมันก็ต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมคะทีนี้เป้าหมายเราในการทำงานต่อไปทำอย่างไรให้คนที่ทำรายวันได้วันละ 1,500 กลายเป็นคนที่ซื้อซ้ำทุกวันมีดาวรายซื้อซ้ำทุกวันตรงนี้แหละเราต้องวางเป้าหมายทำไมคะเพราะแผนการตลาดมันเปิดโอกาสให้เราได้ 70% แล้วการถอนเงิน 70% เขาให้เราถอนต่อรอบ นะ 300% เป็นต่อรอบทำอย่างไรให้คำว่า 70% เราได้ถอนทุกวันเป็นอย่างต่ำนี่คือการที่จะนำไปสู่คำว่าอิสรภาพและความมั่นคงแล้วเวลาคุณได้ ทุกวันเจม1เจม1เจม1เจม30วัน30เจมเอ้าเดี๋ยวมีคนทำเป้าหมายเหมือนเรากลายเป็นวัน10เจม10เจม30วัน300เจมคุณลองดูค่าคอมมิชชั่นก็เอาไปแล้วต่อไปไอ้ point ไอ้เจมของเรามันก็ได้มาคลักๆเป็นยังไงคะคุณรู้ไหมว่าคุณจะได้เป็นเศรษฐีนอนกินเขาเรียกเป็นเสือนอนกินเป็นเสือเขาเรียกจับเสือมือเปล่ามีอะไรมากมายที่มหัศจรรย์นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ลองไปนั่งคุยกับ4คนของคุณทำอย่างไรให้มีคนเข้ามา 4 คนทุกวันกฎเฉลี่ยคือคุณต้องมีคนอยู่ในองค์กรคุณไม่ว่าจะเป็นคนทำธุรกิจเป็นไม่ว่าคนที่ ขายของเป็นไม่ว่าคนที่ใช้สินค้าตรงนี้ถ้าคุณมี30ซ้าย30ขวาอยู่นะคะพี่บอกได้เลยว่าไม่พลาดค่ะ 15,000 1,500 บาทวันหนึ่ง350พี่ว่าพวกเป็นลูกจ้างรายวันจะเห็นโอกาสตรงนี้ถ้าคุณทำได้คุณไปขายความคิดกับคนที่เป็นลูกจ้างรายวันไอ้พวกฉีดหญ้าจนตายผ่อนรายวันมีเยอะแยะไปค่ะพวกที่ไม่มีรายได้ส่วนมากรับฉีดหญ้าค่าหญ้าเยอะแยะ นะคะตรงนี้นี่คือนักธุรกิจที่มองเห็นโอกาสว่าทำอย่างไรให้คนที่ยังลำบากอิสรภาพค่ะแล้วคุณรู้ว่าเมื่อคุณสร้างคนในองค์กรไว้มากมายอะไรเกิดขึ้นคะ ยอดมหาศาลคำว่าคนคุณภาพกับยอดคุณภาพมาจากอะไรคะมาจากตอนที่คุณมีความรู้เรื่องสุขภาพคุณบรรยายเรื่องการดูแลสุขภาพและคุณสร้าง คนให้มีรายได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านแล้วคุณก็สร้างคนให้เป็นคนมีสุขภาพดีเป็นคนปลอดโรคทั้งหมู่บ้านปลอดโรคทั้งอำเภอปลอดโรคทั้งจังหวัดอะไรเกิดขึ้น รายได้ในการซื้อสินค้าไปบริโภคแบบมหาศาลจะเกิดขึ้นแล้ววันนั้นคำว่า 3% ของคุณนะคะ ที่บริษัทนะมียอดเป็นแสนล้านแล้วคุณ กี่เปอร์เซ็นต์ของแสนล้านคะนี่คือคำว่าอภิมหาเศรษฐีค่ะ พรุ่งนี้ติดตามตอนต่อไปวันนี้ให้การบ้านไปวางแผน4คนในการสร้างองค์กรของตัวเองข้างล่างอย่างน้อย30คนซ้าย30คนขวาคนไหนมีอยู่แล้วไปปลุกทีละคนน้องตอนนี้น้องเป็นยังไงส่วนมากเขาต้องมีกระดูกกระเดี่ยเขายังใช้สินค้าอยู่ยังไม่หมดเอาคนนี้ล่ะเอาคนนี้ขายบ้างไม่ขายบ้างคุณลองดูนะคุณไปเจอนักธุรกิจเนี่ยเห็นไหมคะนักธุรกิจที่สปอนเซอร์ถ้าเขาสปอนเซอร์วันหนึ่ง10คน บอกแล้วออนไลน์ได้นะโพสต์ก็ได้ค่ะ <coughs> คุณโพสต์ไปให้คน10คน <coughs> คุณได้พูดกับคน10คนได้แน่นอนไง2คน วันนี้อาจารย์นงรัตน์ยังเหมาทั้งเข่งได้เลยเพราะฉะนั้นอดเปรี้ยวไว้กินหวานนะคะคุณอย่าขายสินค้าไปทำลาย เขาเรียกทำลายป่าเลยนะคะเดี๋ยวเขาเข้ามาเข้าในวงจรพี่เชื่อมั่นว่าในการที่จะถ่ายทอดเรื่องที่จะทำเรื่องอิสรภาพทางด้านสุขภาพเรามีเจ๋งกว่านี้พี่มีเคล็ดลับเยอะแล้วก็พี่ก็เชื่อถึงฝีมือของอาจารย์นงรัตน์นะคะเพราะฉะนั้นเดินตามระบบเราค่ะนะคะแล้วทำตัวเองด้วยนะคะเจอกันวันพรุ่งนี้ส่งไมค์ให้กับผู้นำต้นแบบท่านแรกค่ะเชิญค่ะ ผู้นำต้นแบบหลับหรือเปล่าวะพี่พูดเสียงดังฟังชัดขนาดนี้หลับอีกก็นะไม่รู้ว่ายังไงเลย มีผู้นำต้นแบบในห้องนี้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะผู้นำ นะคะวันนี้เป็นไงครับฟังแล้วรู้สึก อยากจะวิ่งไปสปอนเซอร์แล้วก็ไปเล่าแผนที่ ส่งพลังให้กับทุกคนไหมคะเพราะว่าวันนี้อาจารย์ศริยาได้สอนถึงการหลักการทำงานที่ถูกต้องนะคะที่จะไปบอกเล่าให้กับผู้คนนะคะที่ เขาต้องการโอกาสอยู่นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการส่งต่อโอกาสที่ดีก็เราต้องมีความรู้นะคะองค์ความรู้สำคัญมากๆวันนี้ทุกคนก็มาเรียนรู้นะคะเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้สิ่งที่นำไปปรับใช้ในวันนี้ก็คือการเขียนแผนยังไงให้เขาพูดแผนยังไงให้เขารู้สึกยึกและก็ประทับใจแล้วก็อยากที่จะไปต่อด้วยความมี พลังนะคะไปถามคนที่เราสปอนเซอร์เข้ามาแล้วเนี่ยอย่าทิ้งเขาอาจารย์บอกว่าเราต้องไปคุยกับเขาให้เขาเข้าใจให้เขารู้จริงในเรื่องแผนรายได้ที่เขาจะได้รับ ทำยังไงให้เขามีความ เข้าใจอย่างถ่องแท้เจมเป็นยังไงแลกเจมเป็นยังไงการซื้อเจมแล้วได้เงินยังไงนะคะเนี่ยคือสิ่งที่เราต้องไปอธิบาย ในรายละเอียดให้เขาฟังนะคะดังนั้นนะคะคนเก่าที่เราแนะนำมาเขาก็คือคนคุณภาพของเราแต่เราขาดการเอาใจใส่การดูแลเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ความรู้ที่ได้จากอาจารย์ก็จะไปปรับใช้กับคนเก่านะคะที่ต้องการรอคอยเราอยู่นะคะวันนี้ไก่เชื่อเหลือเกินนะคะว่าทุกคนสามารถที่จะเอาไปใช้ได้อย่างมีคุณค่าและทรงพลังที่สุดเลยนะคะก็ ขอคืนไมค์ให้กับผู้นำตนต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะต่อไปเชิญ ประธานภาคค่ะ ประธานภาคไหนก็ได้นะคะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมวิสุทธิ์ผลถาวรครับ ผู้แนะนำก็อาจารย์นงรัตน์โมปลอดอัปลายศูนย์ฝึกอาจารย์นงรัตน์โมปลอดครับ ก็เรียนท่านประธานชัยวัฒน์และอาจารย์อริยาโภคินศิรกุลนะครับ ครับ ผมในความคิดของผมนะครับ ผมเห็นว่าทุกท่านที่เข้ามาเนี่ยในไฮแล้วก็ได้ติดตามจิตประภัสสรมาตลอดเนี่ยผมว่า ทุกท่านนี่โชคดีมากนะครับ รวมทั้งผมด้วยนะครับถือว่าโชคดีที่สุด ตั้งแต่เกิดมาก็ว่าได้นะครับ ยกเว้นที่ได้เกิด <laughs> อันนั้นต้องเป็นที่หนึ่งเป็นที่สองก็แล้วกันนะครับเพราะว่า ในทุกเรื่องนะครับที่อาจารย์ศริยาได้ถ่ายทอดเนี่ยมันสุดยอดไม่มีที่ไหน เปรียบปานนะครับเพราะว่าเป็นเคล็ดลับที่เจ้าชายสิทธัตถะ ได้ค้นพบมาแล้วมาถ่ายทอดอย่างชัดเจนแต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับรวมทั้งตัวผมด้วยเนี่ยต้องยอมรับ หลายท่านก็อาจจะคล้ายๆหรือท่านอื่นอาจจะไม่เป็นก็ได้แต่ว่าอันนี้ในส่วนผมนะ คือปัญหาอยู่ที่ว่า สติสมาธิ ของเรานะครับ ถ้าเราสามารถที่จะตั้งสติตั้งสมาธิให้ดีแล้วก็เก็บเกี่ยวให้ดีนะครับ รับรองครับ ท่านจะสามารถ เรียกว่าเดินบรรลุตามเป้าหมายตามแนวทางที่อาจารย์ศริยาพยายามจะถ่ายทอดแน่นอน แต่ว่าแน่นอนครับแต่ละคนแต่ละคน ก็อาจจะมีเรื่องหลายอย่างในชีวิตที่ยังวางไม่ได้ยังตัดไม่ได้ยังอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะงั้นนี่แหละคือตัวสำคัญเพราะงั้นถ้าเรา วางอย่างอื่นที่สำคัญน้อยกว่านะครับได้นะครับ วางได้นะครับ แล้วมีสติกับเรื่องนี้ เมื่อฟังแล้ว กลับไปคิด ทบทวนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคลิป ที่ผมยังพยายามที่ว่าจะไปค้นหาคลิปเพราะว่า ยังไม่รู้ว่าจะเก็บไว้ยังไงที่ว่าจะได้คลิปของอาจารย์ศริยาไว้ให้มากๆแล้วก็ทบทวน หลายๆครั้งในแต่ละคลิปแต่ละคลิปแล้วเราเอามาใช้ให้ตรงประเด็น รับรองครับทุกท่านก็จะประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่ปรารถนาครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่แจ้งก่อนนะคะ หลังจากที่เรามีความพร้อมในเรื่องของการ ลงคือขจัดปัญหาให้คุณช่วยเหลือคุณในเรื่องของกองทุนน่ะเราจะทำออฟไลน์ค่ะสำหรับผู้นำที่มี ผู้นำที่เอาจริงเอาจังนะอยากจะพาร์ท4แบบ4คน เราจะทำลงออฟไลน์ให้คุณนะคะ ลงออฟไลน์ให้คุณเลยค่ะอยู่กับคุณสายที่หนึ่งอยู่ตรงไหนเราทำให้สายที่สองอยู่สายที่สามที่สี่คุณทำให้เราดูค่ะ นะคะเราจะทำให้คุณดูสายที่หนึ่งสายที่สองแล้วแต่คุณจะเลือกให้เรานะทำตรงไหนนะแล้วก็สายที่สามสี่เราจะดูคุณทำค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะบอกว่าเราปล่อยให้คุณหากินเองได้หรือเปล่าเพราะเราต้องการสร้างคนที่เข้าใจธุรกิจเครือข่ายจริงๆแล้วก็มีหลักสูตรอยู่ในหัวใจคุณจริงๆนะคะตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้นะ คุณเตรียมค่ะเตรียมคนที่จะจริงกับคุณน่ะที่คุณสปอนเซอร์4คนที่จริงกับรอเราไว้ค่ะแล้วเราไปท่านประธานก็พร้อมลุยนะคะตอนนี้นะคะแล้วระบบหลังจากที่เราทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วระบบพร้อมที่จะทำให้คุณสำเร็จไม่ใช่ธรรมดานะพี่บอกเลยว่าพี่ยังตื่นเต้น เราตอนนี้งานที่เรายากที่สุดและเป็นหน้าที่พี่กับคุณชัยวัฒน์ก็คือทำอย่างไรให้ความคิดแนวคิดและการกระทำของผู้นำเปลี่ยน อย่างเช่นเราไม่ได้ขายสินค้าแต่เรามาให้ความรู้เรื่องสุขภาพเพราะเราไม่ได้แล้วคุณลองตอบเลยตรงไหนอะ ที่คุณขายสินค้าและตอบโจทย์คำว่าอิสรภาพทางด้านสุขภาพไหนอะ คนยังเต็มโรงพยาบาลเลยอะทำมากี่บริษัทไม่เห็นคนว่างจากโรงพยาบาลเลยแล้วให้เราทำอย่างไรถึงเราจะสร้างนิมิตหมายใหม่ให้โลกมันรู้ว่าการที่จะทำให้คนมีสุขภาพดีที่กระทรวงสาธารณสุขทำไม่ได้แล้วเราทำได้อะมันเป็นยังไงอะ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะมาซื้อสินค้าเราเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะคะ เพราะมันต้องผ่านกระบวนการตรวจและสอนก่อนค่ะ เห็นไหมคะไม่ได้ง่ายขนาดที่ว่าคุณจะเอามาซื้อแล้วก็ได้นะคะเหมือนกันค่ะเห็นไหมคะคุณไปหาหมอคุณจะเอายา แก้น้ำมูกหมอไม่ผ่านการตรวจหมอไม่ได้ค่ะเราต้องผ่านการตรวจของเราก่อนไม่อย่าลืมธรรมชาติของมันนะคะพี่บอกได้เลยว่าคุณรอว่าสิ่งที่ให้ มีอยู่จากแนวคิดของท่านประธานมันจะต้องทำให้สังคมประเทศและสังคมโลกเนี่ยว้าวว้าวชนิดมันไม่รู้กี่ตลบนะคะ แต่เราก็ต้องรอความร่วมมือร่วมใจของคุณว่าคุณคิดจะทำให้แบบสุดชีวิตแล้วนะในเมื่อคุณสมบัติของไฮตอนนี้พี่บอกว่าพี่พูดกับคุณชัยวัฒน์เลยพี่อายุ70และพี่ก็ไม่จำเป็นต้องมามีรายได้กับไฮค่ะ เพราะหนึ่งบำนาญพี่ก็มีสามีก็มีบำนาญลูกก็รับผิดชอบตัวเองได้แล้วเนี่ยด้วยวัยอย่างนี้อยู่กันแบบสมถะนี้ได้เลย เพราะฉะนั้นการที่พี่จะดูแผนว่าพี่จะทำธุรกิจพี่ดูแป๊บเดียวพี่ตัดสินใจทำธุรกิจได้ค่ะแต่ทำไมพี่ต้องนั่งดูความเป็นไฮถึง4 เดือน ก็เพราะว่าพี่เสียดายค่ะ กลัวเสียของค่ะของที่มองอย่างไรมันก็เป็นธุรกิจที่อัจฉริยะจริงๆแต่เรายังเปลี่ยนเขาเรียกปรับทัศนคติปรับ mindset ของผู้นำเราเนี่ยให้เห็นคุณค่าตรงนี้และเปลี่ยนและเข้าใจมันอย่างถ่องแท้โดยไม่ใช้ความโลภความไม่เข้าใจไปขยายธุรกิจนะคะตรงนี้สำคัญมากๆแล้วคุณลองดูว่าทำไมคุณชัยวัฒน์ถึงกล้าที่จะบอกว่าเราจะต้องเป็นหนึ่ง เป็นหนึ่งในประเทศไทยใช้เวลาแค่1 ปี สิ้นปีนี้จะต้องเป็นค่ะ เรามีมากมายค่ะ ตอนนี้บริษัทปิดกันเป็นแถวค่ะ บริษัทเครือข่าย บริษัทใหญ่ๆด้วยนะ ปิดกันเป็นสิบสิบแล้วนะคะ เพราะอะไรคะ ก็ใช้วิธีการเดิมค่ะ เขียนแผนให้คนมาทำด้วยความโลภแล้วก็ขายของค่ะ เพราะอย่าเดินเส้นทางเดิมค่ะ เชื่อพี่ แล้วตอนนี้ยักษ์ใหญ่ก็กำลังจะยอดตกลงตกลงจากเป็นพันล้านตอนนี้ไม่ถึง900แล้วค่ะ แล้วมันเป็นช่วงโอกาสไหมคะตอนนี้ ที่เราจะแสดงว่าเราไม่ใช่ธุรกิจเครือข่ายแบบเดิมค่ะ เรามีวิธีการทำอย่างนี้ และการที่คุณจะมาใช้สินค้าของเรา คุณต้องมีการให้เราตรวจเราสอนก่อน นี่คือเรื่องจริงอ่ะ พี่ถึงมีเครือข่ายผู้บริโภค MV ตอนนี้ซึ่งสร้างรายได้ให้พี่ต่อเดือนนี่เพราะอะไรคะ พี่ไม่มีใครค่ะ ที่จะซื้อสินค้าพี่ได้ง่าย ๆ เพราะพี่ไม่โลภที่จะได้เงินของใคร โดยที่เขาเอาไปใช้แล้วมันไม่คุ้มอะค่ะ นะคะ ตรงนี้ โอเคค่ะ แล้วเตรียมตัวไปนะอาจารย์วิสุทธ์พี่นี่เห็น พี่รู้จักอาจารย์วิสุทธ์เป็นคนแรกเลยตอนที่เข้ามาในไฮนะคะ เพราะว่าอาจารย์นงรัตน์โชว์ขาเปื่อยๆนะคะ แล้วตอนนี้ก็หล่อเหลาเอาการนะคะ ต่อไป ประธานภาคอื่นอีกหนึ่งคนค่ะ เชิญค่ะ ประธานภาคมีไหมคะ เนี่ยที่จริงแล้วคนที่มีพลังบวก มันจะไม่มีช่องว่างอ่ะ มันจะกระตือรือร้น มันจะตื่นเต้นไง นะ พี่พูดทุกวันพี่ตื่นเต้นทุกวันนะ มีประธานภาคไหนอีกไหมคะ
ครับสวัสดีครับอาจารย์ ธนวัฒน์ เสริคำนะครับ ประธานภาคตะวันตก ก็ได้ฟังอาจารย์ทุกวันนะครับ ในเรื่องของการ สร้างรูปแบบของการทำงานเครือข่ายนะครับ ซึ่ง เราเองเคยทำในเรื่องของเครือข่ายอื่นมาเยอะแยะนะครับ แต่เนี่ยวันนี้เราได้ รู้ถึง เครือข่ายของไฮบนช็อปเนี่ย มันมีความโดดเด่นครับ แล้วก็ ให้เราเนี่ยได้เข้าใจว่า ไฮบนช็อปเนี่ยมีความแตกต่างโดยสิ้นเชิงครับ ขึ้นอยู่กับว่าเรานะครับได้ศึกษาเรียนรู้แล้วก็เข้าใจอย่างไรครับ วันนี้อาจารย์ศริยาท่านก็ให้ แรงบันดาลใจนะครับ ในเรื่องของการทำตลาดว่าแผนของเราเนี่ย เราเข้าใจจริงหรือเปล่าครับ สิ่งที่เราได้ทำลงไปครับนั่นก็คือประสบการณ์ที่เราได้รู้ว่าไฮเวิร์นช็อปเนี่ยมันทำได้จริงครับ มันทำได้จริงแล้วก็มันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยมีอิสรภาพทางด้านการเงินในอนาคตได้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคนหนึ่งครับที่ค้นหา ในธุรกิจแบบนี้นะครับ มานานแล้วครับซึ่งทำธุรกิจเครือข่ายอื่นมาหลายบริษัทเหมือนกันครับแต่ว่าวันนี้นะมาตกผนึกที่ไฮเวิร์นช็อป เพราะว่าแผนรายได้ของเราเนี่ยนะครับยิ่งฟังแล้วยิ่งตื่นเต้นจริงๆครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในขณะที่เราได้ทำไปแล้วครับเราต้อง มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็ทำให้ตื่นเต้นอยู่ตลอดครับ ผมทำไฮเวิร์นช็อปเนี่ย เต็มเวลานะครับเต็มเวลาแล้วก็ทำสายงานด้วยตัวเองแล้วก็สร้างทีมครับประชุมบ่อยๆแล้วก็โดยเฉพาะ4คนนะครับ ก็คุยกันตลอดนะครับเพราะนั้นเนี่ยที่เราจะตกผลึกของไฮเวิร์นช็อปเนี่ยจะต้องสร้าง สายสัมพันธ์4คนแล้วก็องค์กรของเราด้วยครับ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์จริยานะครับที่ให้ กำลังใจแล้วก็ ให้ความรู้ทุกๆวันครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างแรงบันดาลใจก็ดีไม่ว่าจะเรื่องของการ สร้างทีมแม้แต่เรื่องของผลิตภัณฑ์แล้วก็เรื่องของอะไรต่างๆให้บนช็อปครับ ก็ถือว่าท่านอาจารย์ก็ให้ความรู้ให้อะไรต่างๆกับเราครับต้องขอบคุณอาจารย์จริยานะครับเราเป็นผู้ฟังเราก็ต้องเก็บมาคิดครับแล้วมาพัฒนาต่อยอดให้กับองค์กรนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ส่งไมค์ต่อให้กับผู้นำต้นแบบปิดท้ายรายการค่ะ เชิญค่ะ มีไหมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณลี่ชาลินนะคะ ขออนุญาตนะคะ เพราะว่า อาจารย์นงรัตน์ ติดงานขาวดำนะคะ ก็เลยให้คุณลี่ช่วยสรุปนะคะ ก็ขอบพระคุณท่านอาจารย์สริยาโภคินศิรกุลมากนะคะ ที่ท่านได้เสียสละมาให้ความรู้กับเราทุกวันนะคะนับว่าเป็นความโชคดีของเราอย่างมากมายเหลือเกินที่ได้เข้ามาทำธุรกิจไฮนี้นะคะ เราได้เข้ามาเรียนรู้ธรรมะจากท่านอาจารย์สริยาทุกวันทุกวันทำให้เรามีเขาเรียกว่ามีจิตใจที่เบิกบานยิ่งขึ้นนะคะ เราทำให้เรามีสติแล้วก็รู้จักการปล่อยวาง เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละวันเนี่ยก็จะมีขั้นตอนที่ เป็นขั้นตอนที่ดีมากขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะที่สำคัญมากๆสำหรับชาวธุรกิจไฮป์เนี่ยนะคะ ก็คือท่านอาจารย์สริยาเนี่ยนะคะได้ให้ความรู้ เรื่องของหลักการ การทำธุรกิจทำอย่างไรให้ถูกต้องทำอย่างไรที่จะทำให้เราได้ประสบความสำเร็จได้อย่างเร็วมากขึ้นนะคะ อย่าลืมนะคะทุกท่านเดินตามระบบแล้วจบกันที่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี คุณอาจารย์ศริยาค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ศริยา
ขอบคุณอาจารย์ศริญญาค่ะ ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ขอให้ทุกท่าน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขยายไป
สวัสดีทุกท่านขอบใจหลายๆนะคะ